ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 12 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงนี้ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ด่วนเลยนะ ได้ครบทั้ง 24 ทีมแล้ว เปิดโถแบ่งสายคัดเอเชียนคัพ 2027 รอบ 3 โดยกันนี้หลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยยุคนิวเจน โชว์ฟอร์มสุดแกร่งบุกอัดเอาชนะเวียดนามถึงถิ่นนะฮะ 2-1 ส่งผลให้อันดับฟีฟ่าแรงกิ้งของไทย ขยับขึ้นท็อปอันดับที่ 99 ของโลกอย่างไม่เป็นทางการ ล่าสุดนั้นได้ 3 ทีมสุดท้ายจากผู้ชนะจากการแข่งขันรอบเพลย์ออฟผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกเอเชียนคัพ 2027 ครบทั้ง 24 ทีม โดยกันนี้มีศรีลังกาที่ชนะจุดโทษกัมพูชาไป 4-2 หลังผลรวม 2 นัดเสมอกันไป 2-2 ติมอร์เลสเต้ชนะมองโกเลียผลรวม 2 นัด 4-3 บรูไนชนะมาเก๊าสกอร์รวม 4-0 ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้หลังจบฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนปี 2567 ทัพช้างศึกทีมชาติไทยจะอยู่โถที่ 1 ของการจัดสลากแบ่งสายเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 โดยโถจับสลากแบ่งสายเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 อย่างเป็นทางการจะมีดังต่อไปนี้ โถที่ 1 จะเป็นซีเรียอันดับที่ 91 ของโลก ทีมชาติไทยอันดับที่ 99 ของโลก ทาจิกิสถานอันดับที่ 103 ของโลก เลบานอนอันดับที่ 114 ของโลก และเวียดนามอันดับที่ 119 ของโลก อินเดียอันดับที่ 126 ของโลก โถที่ 2 จะเป็นมาเลเซียอันดับที่ 133 ของโลก เติร์กเมนิสถานอันดับที่ 142 ของโลก ฟิลิปปินส์อันดับที่ 148 ของโลก อัฟกานิสถานอันดับที่ 152 ของโลก เยเมนอันดับที่ 154 ของโลก และฮ่องกงอันดับที่ 156 ของโลกในขณะนี้ ต่อมาโถที่ 3 จะเป็นสิงคโปร์อันดับที่ 161 ของโลก มัลดีฟอันดับที่ 163 ของโลก ไต้หวันอันดับที่ 164 ของโลก เมียนมาอันดับที่ 168 ของโลก เนปาลอันดับที่ 176 ของโลก และกัมพูชาอันดับที่ 184 ของโลก สุดท้ายจะเป็นโถที่ 4 บังกลาเทศอันดับที่ 186 ของโลก สปป.ลาวอันดับที่ 187 ของโลก ปากีสถานอันดับที่ 198 ของโลก และก็อีก 3 ทีมจากรอบเพลย์ออฟจะอยู่ในโถที่ 4 ประกอบไปด้วยบรูไนอันดับที่ 183 ติมอร์เลสเต้อันดับที่ 197 และก็ศรีลังกาอันดับที่ 204 ในขณะนี้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกรอบ 3 จะแบ่งเป็น 6 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีม แข่งแบบพบกันหมดเย่าเยือนนะฮะ โดยจะเอาแชมป์กลุ่มทั้ง 6 กลุ่มเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย รวมกันอีก 18 ทีมผ่านเข้าไปสู่รอบ 3 ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รวมแล้วเป็นทั้งหมด 24 ทีมในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าไทยนะฮะอยู่โถเดียวกันกับเวียดนาม เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่นะครับ พวกเราเชียร์พวกคุณอยู่นะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงประกาศรายชื่อช้างศึก U17 ปีเก็บตัวรอบ 2 เตรียมทำศึกชิงแชมป์เอเชียนะโดยทีมชาติไทยชุด U17 ปีเตรียมจะเก็บตัวรอบ 2 ที่นครราชสีมาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ 28 นักฟุตบอลทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีเก็บตัวรอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 14 ถึง 21 กันยายน ปี 2567 เพื่อจะเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอล 2025 AFC U17 ปีอาเซียนคัพ Qualification ระหว่างวันที่ 19-27 ตุลาคม โดยในการเก็บตัวรอบที่ 2 เนี่ยจะขาดนักเตะจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน เนื่องจากว่าตรงกับช่วงสอบปลายภาครวมถึงชัยวัฒน์เงินมาและก็จอมพลหอมบุญมาที่ผ่านการคัดเลือกไปฝึกซ้อมที่แคมป์บาเยิร์นมิวนิกประเทศเยอรมัน โดยการนี้ทางด้านของทีมชาติไทย U17 ปีนะฮะ ซึ่งจะมีอนุรุตนาคาสายเป็นผู้จัดการทีมและก็พร้อมไปด้วยเจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอนส่วน 28 รายชื่อไม่ดังต่อไปนี้ ผู้รักษาประตูจะเป็นสุภกรพูลผลจากหนองบัวพิช FC คนที่ 2 ก็จะเป็นนายณัฐพรอาสวะพิชยโชติจากบุรีรัมย์นายทรงภพภาคทองจากโรงเรียนวัดสุทธิวนารามและก็วัฒธิกรชัยพัทรจินดาโรงเรียนกรุงเทพมหานครกองหลังก็จะมีสุภวิทย์ผสมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีภูรินัทภูลกำลังจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีชัชวาลสหนันท์ชัยชิดจากสโมสร บุรีรัมย์นะฮะนายคณพจน์อินทสิงห์จากปตท.ระยองอะคาเดมี่นายอีธานเดวิสสเปียจากโรงเรียนนานาชาติกรุงเทพนายภูริพัฒน์โพทองจากเมืองทอง วัฒนยูในรัศมีจากชลบุรี FC พรหมนัทพาบัวจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ส่วนกองกลางก็จะมีด้านของดนุพลบุภาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีสรกิจแก้วศรีจากโรงเรียนบุรีรัมย์กิตติกวินอันมีจากทางด้านของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีทีพบไทยทวีทรัพย์จากโรงเรียนปทุมคงคาอนุชาสแกคุ้มโรงเรียนเทพศิรินทร์ทัศตาพรพึ่งสกุลโรงเรียนวัดสุทธิกองหน้าก็จะมีก้องทวีปมักกะโทนจากปตท.ระยองอะคาเดมี่ศิรสิทธิ์ทรัพย์สินโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีพีรดาราสวัสดิ์อัสสัมชัญธนบุรีและก็ณัฐกิจโพสีจากการท่าเรือ FC ศิวกรพรสวรรค์กีฬาเทศบาลนครราชสีมาณภัทรไอจ้อยอาเลเวริยา FC นายเจ็คไทเลอร์อาเฟรชเชอร์จากเลสเตอร์ซิตี้ ชินพงษ์บุญมากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสหชาติไฮรันทรากุลจาก BFB พัทยาซิตี้ศิรัตนัทศิระวรักษ์โรงเรียนเทพศิรินทร์โดยนักฟุตบอลที่มีรายชื่อจะต้องเดินทางมารายงานตัวที่อาคาร FA Thailand วันที่ 14 กันยายนเวลา 8 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยและก็เดินทางฝึกซ้อมที่ราชประชาปากช่องจังหวัดนครราชสีมาไปจนถึงวันที่ 20 กันยายนโดยจะมีเกมอุ่นเครื่อง 2 นัดกับทีมคีร์กิสถานและก็อุ่นกับสโมสรในประเทศอีก 1 นัดในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ประกาศรายชื่อเป็นที่เรียบร้อย มีทางด้านของเจ้าหนูคนนี้นะผมน่าสนใจเจ็คไทเลอร์เฟชเชอร์คนนี้ที่มาจากทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ติดชื่อมาในครั้งนี้กันอีกด้วย ก็ฝากไปที่แฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด U17 ปีในครั้งนี้กันอีกด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสงขลาเปิดตัวจุกหรามาสคอตคิงคัพครั้งที่ 50 นะ โดยจังหวัดสงขลาเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 เปิดตัวน้องจุกหรามาสคอตประจำการแข่งขัน โดยน้องจุกหรานี่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหน้าของนกกรงหัวจุก สัตว์เลี้ยงซึ่งเป็นที่นิยมในภาคใต้ และก็จังหวัดสงขลาเตรียมปรากฏตัวสร้างความสนุกให้กับการแข่งขันยิ่งขึ้น โดยน้องจุกหราเนี่ยจะเป็นการผสมผสานความทันสมัย และก็ศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ไว้ทุกจุด ชุดที่น้องจุกหราใส่จะเป็นชุดสีน้ำเงินเข้ม แสดงถึงการ ครบรอบ 50 ปีของ Kings Cup ชุดบอลที่แต่งลายด้วยปักสีทอง สวมปลอกแขนด้วยกัปตันนะฮะที่ตกแต่งด้วยลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ถุงเท้าลายแถบมโนราที่มีความสวยงามและก็ดูทันสมัย มาคู่กับรองเท้าฟุตบอลสีทองที่เปรียบเสมือนผู้ชนะ สำหรับการแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 เตรียมฟาดแข้งในวันที่ 11 และก็ 14 ตุลาคมที่ถึงนี้ณสนามตินสุรนนท์จังหวัดสงขลา โดยมี 4 ชาติเข้าร่วมประกอบไปด้วยทีมชาติไทย อันดับที่ 101 ของโลก ทีมชาติซีเรีย อันดับที่ 93 ของโลก ทีมชาติทาจิกิสถาน อันดับที่ 103 ของโลก และก็ทีมชาติฟิลิปปินส์ อันดับที่ 117 ของโลก โดยทุกนัดจะเป็นการแข่งขันระดับ International A Match ในครั้งนี้ส่วนรอบรองชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ 11 ตุลาคม คู่แรกเวลา 16:30 น.และคู่ที่ 2 เวลา 20 น.ส่วนวันที่ 14 ตุลาคม จะแข่งขัน รอบชิงอันดับที่ 3 เวลา 16:30 น.และก็เวลา 20 น.เป็นคู่ชิงชนะเลิศในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของทีมชาติไทยกันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอิชิอิบอกเลยว่าไม่พัก อิชิอิเตรียมจะดูฟอร์มนักเตะบิ๊กแมตช์การท่าเรือซดกับบุรีรัมย์ต่อ โดยโค้ชอิชิอิสั่งเข้มลูกทีมกลับไปสโมสรต้องพยายามจะพัฒนา และก็ยกระดับตนเองให้สูงขึ้น เพื่อโอกาสในการกลับสู่ทีมชาติอีกครั้ง ยันไม่ขอผ่อนผันหรือพักผ่อนเตรียมที่จะดูฟอร์มแข้งไทย ประเดิมเกมกับการท่าเรือปะทะบุรีรัมย์ในวันที่ 12 กันยายนที่ถึงนี้ โดยหน้าของมาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้นักเตะ ทัพช้างศึกนะฮะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยในช่วงเที่ยงวันพุธที่ 11 กันยายน ก่อนจะปล่อยผู้เล่นกลับสู่ต้นสังกัด และก็เตรียมเรียกรวมพลกันอีกครั้ง ช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงต้นเดือนตุลาคม โดยกุนซือชาวญี่ปุ่นในวัย 57 ปีได้กล่าวว่า ผมรู้สึกเสียดายที่เราเองนั้นไม่ได้เล่นกับรัสเซีย แต่ด้วยสถานการณ์ภายในประเทศเวียดนามที่เขาเกิดอุทกภัย ก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ โดยในการรวมตัวกันครั้งนี้นักเตะทุกคนสามารถทำให้ตามความคาดหวังในแคมป์การฝึกซ้อมทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และการฝึกซ้อมทำตามหน้าที่ของตนเองได้ดีและผลการแข่งขันก็จะออกมาดีตามที่เราคาดหวังในครั้งนี้ซึ่งตัวผมก็ได้มีการบอกนักเตะไปว่าหลังกลับจากแคมป์ทีมชาติให้พยายามพัฒนายกระดับตนเองให้สูงขึ้นกว่าที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันเพื่อโอกาสกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในรอบต่อไป หลังจากนี้ก็ต้องตามดูฟอร์มนักเตะในไทยลีกเพื่อที่จะให้นักเตะเนี่ยมีผลงานที่ดีเข้ามาในรายการต่อไปในครั้งนี้นั่นเองนะอะไรนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 12 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ